สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เจอเจอกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้เจอเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยนะคะและวันนี้อัปเดตเป็นรถ Isuzu Mux หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะเป็นตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถมือเดียวเลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสน โลถ้วนเลยคันนี้กับราคาตั้งขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรุ่นนี้เปิดห้างป้ายแดงมาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถือว่าประหยัดเงินจากป้ายแดงไปร่วม ห้าแสน กว่าบาทเลยทีเดียว คุ้มค่าแน่นอน ออปชั่นครบจัดเต็ม รถสภาพสวย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอไม้ค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตลอดสัญญาค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือทางแชท add ไลน์กันได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลย เราเริ่มกันจากด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะนี่เลยไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ ตัวไฟหน้าของเดิมโรงงานนะคะ ไฟหน้าไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกร้าว มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ในโคมเดียวกันค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก สี่ ตำแหน่ง มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ป้ายทะเบียนคันนี้ ห้าห้าศูนย์หก กรุงเทพได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ รถสวยมากนะคันนี้นะ สภาพดีสุดๆ ในส่วนของตัวชุดสีพี่ดูเหลี่ยมสันตัวรถโค้งมนสวยงามนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มสภาพดีมากๆ ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ เป็นแม็กอ่าหน้าเงานะ ปัดหน้าเงา ทูโทน รัดมาพร้อมยางมิชลินค่ะ ยางมิชลินนี่เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นยางยี่ห้อเกรดดีเลยนะคะ ดอกยางเหลือใช้งานได้ยาวๆค่ะ พี่ดูซุ้มล้อด้านในเนี่ยสภาพดีมากนะ ซุ้มล้อสวย ไม่มีสนิม ช่วงล่าง firm มากคันนี้ และรับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณลูกค้าจะสบายใจได้เลยนะคะในการเช่าซื้อรถยนต์ที่เพชรยนต์ได้ความสบายใจแน่นอนค่ะ และพี่ดูภาษีนะหมดปี หกเก้า นะคะ กระจกเดิมทุกบาน รับประกันเลยว่าคันนี้สวยมากๆ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ กระไดขึ้นข้างสีดำ สวยมากคันนี้ นี่ค่ะ พี่ดูภายใน พี่ดูเลยนะ ฟิล์มยี่ห้อลามิน่า สภาพดีมากๆ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย และพี่ดูนี่สภาพตัวรถ เห็นไหมคะ โครงสร้างคือเดิมหมดเลย โครงสร้างเดิมมาก รับประกันเลยว่ารถสวยถูกใจมากๆคันนี้ เบาะหนัง คู่หน้าคู่แม็กเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เป็นท็อป หนึ่งจุดเก้า ที่ออปชั่นครบนะ ต้องบอกเลยว่าออปชั่นครบจัดเต็มมากๆ รุ่นนี้ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนค่ะกับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยดูโครงสร้างเดิมหมด สภาพดี สีสวย สีขาวมุกนะ ป้ายแดงล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ตอนนี้มือสองเหลืออยู่ที่ แปดเก้าเก้า ด้านหลังพี่ดูนะ มีที่เสียบ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง ปลั๊กไฟบ้าน หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ สนใจคุณพี่จ๋าลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้นะที่อ่าเอมมี่เพชรยนต์นะคะ เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือนี่ด้านหลังพี่ดู สภาพดีนะ ตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เส้นคมสวยงามมากๆ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์อีก สี่ ตำแหน่งค่ะ พร้อมกับตัวคลิกเซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อย ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะนี่แค่คลิกพอจบ ออปชั่นครบค่ะ จัดเต็ม โครงสร้างพี่ดูโครงสร้างก็คือเดิมหมด โครงสร้างเดิมหมดค่ะ รอยน็อตต่างๆทุกอย่างคือเดิมโรงงานหมดเลย รับประกันความสวยนะคะ ว่าคุณลูกค้าได้รถสวยถูกใจแน่นอนคันนี้นี่นะคะโครงสร้างคือเดิมหมด มีกล้องบันทึกภาพ กล้องถอยหลังมีให้ครบหมดเลยสำหรับตัว Mu-X นะคะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะ พื้นที่เยอะมาก ดึงปุ๊บพับอย่างนี้ ดึงค่ะ พับไปจบ เบาะที่นั่งแถวสองแถวสามพับเรียบได้นะคะ ใครสายแคมปิ้ง สายปิกนิก สายเดินทางท่องเที่ยวถือว่าตอบโจทย์เลย ขนของขนอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากๆคันนี้ มาไวไปไวนะคะสำหรับ Mu-X ตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า ได้ความประหยัดนะคะ ใช้งานในเมืองได้ตอบโจทย์แน่นอน เดินทางต่างจังหวัดก็ได้เหมือนกันนะ ด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แรงม้าตัวนี้ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดประมาณ สามร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร ถือว่าไม่ได้แย่เลย ออกต่างจังหวัดได้สบายๆ ขนของขนอะไรได้ค่อนข้างเยอะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ดีเซล ทนมาก ดูแลง่ายมาก แล้วก็ไม่จุกจิกค่ะ เนี่ย กระจกเดิมทุกบานพี่ดู ความสวย เบาะ เห็นไหมคะ บุหนังมาค่อนข้างดี ไม่กองแก๊งนะคะ วัสดุภายในของทาง Mu-X โครงสร้างเดิมหมดค่ะ เนี่ย เดิมหมดเลยคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในแล้วก็เอมมี่สตาร์ทให้ดูนะคะ ลูกค้าจ๋าเหยียบเบรกได้เลยค่ะ กดปุ่ม Engine Start ปุ่ม Engine Start จะอยู่ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะคะ นี่คลิก แค่นี้เลยนะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะ ระบุหมดเลยเนี่ยนะต่างๆทุกอย่างมี Blind Spot Monitor ทุกอย่างครบหมดเลย คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพัน โล ไมล์สวยมาก ไมล์เดิม ไมล์แท้ค่ะคันนี้ แต่พี่ดูหน้าจอ touch screen จากทางโรงงานนะคะมีระบบ Navigator ระบบนำทางแม่นยำ เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้หมดแล้วทุกอย่างค่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลนะ เป็นแอร์ dual zone นะ แยกอิสระคู่หน้าเลย บ้านใดเนี่ยฮะอ่าขี้ร้อนขี้หนาวไม่เหมือนกัน ถือว่าตอบโจทย์นะ ถือว่าดีและแอร์เย็นมากเนี่ยแอร์เย็นมาก เกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัติ หก speed ค่ะ มีโหมดตัวช่วยทางลงลาดชันนะคะ การไถลลื่น การสะบัดนะ แล้วก็มี Blind Spot Monitor มีอะไรให้ครบหมดเลย เบรกมือไฟฟ้า เบรกโคนะ มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังให้เรียบร้อยนี่ กระจกมองหลังตัดแสง โอ้โห คันนี้ออปชั่นครบเลยพี่ ออปชั่นครบนะออปชั่นครบจัดเต็ม ถือว่าเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้งานมากๆ และเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย เบาะเป็นเบาะของ Coolmax นะคะ เบาะ Coolmax นี่คือไม่กักเก็บความร้อนนะคะ จะแผ่แต่รังสีความเย็นออกมา ถือว่าเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากๆค่ะคันนี้ เสียงนิ่มมาก น่าใช้ ไปเดี๋ยวมี่พาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์พี่ดูดิความนิ่มนวลของเสียงเครื่องยนต์ อีซูซุต้องบอกก่อนว่าเป็นรถยนต์ที่เสียงมีเอกลักษณ์ที่สุดแล้วนะคะ ไม่เหมือนชาวบ้าน และพี่ดูรอยมาร์กรอยแต้มสีสภาพเดิมจากโรงงาน เครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่นอาการไอนะคะ สภาพดีมาก เครื่องไม่เคยถูกแกะถูกยำมา รับประกันเลยพี่ดูแผ่นเพจเนี่ย แผ่นเพจก็เพจเดิม พลาสติกยังอยู่เลยค่ะ รอยมาร์กรอยแต้มสีสภาพเดิมนะคะ แบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ของเหลือจัดการให้ใหม่หมดเลยค่ะคันนี้ ฝากระโปรงพี่ดูความเดิมเนี่ยเดิมหมดเลยนะคะน็อตยึดด้านใน ไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝากระโปรงมานะคะ คานหน้าก็คือเดิมหมดคันนี้ เดิมหมดเลยนะคะนี่หม้อนงหม้อน้ำทุกอย่างคือเดิมหมด เนี่ย ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยคันนี้ book service ศูนย์มีให้ลูกค้าตรวจสอบได้ค่ะ ปั๊มเบรกเนี่ยฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งพี่ดูความเดิมของเขา สวยเดิมจบเลยคันนี้ ถ้าพี่สนใจพี่ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะเผื่อถูกใจนะจัดไฟแนนซ์ภายในวันลูกค้ารับรถกลับบ้านได้เลยนะคะเนี่ยฝากระโปรงพี่ดูสภาพความเดิมความสวยของเขานะใครชอบก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอย่าง Isuzu Mux หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับ สอง รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพัน โล กับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญานะคะจากคันนี้ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือทักแชท add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ